ทุกคนทราบหรือไม่ว่ากาแฟที่เราทานอยู่ทุกวันนี้มันมีตำนาน ตำนานว่าด้วยชาวอาหรับชื่อคาวบี้พาสัตว์เขาไปกินหญ้าในทุ่ง แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเขาสังเกตเห็นว่าสัตว์ของที่เขาพาไปเนี่ยมีอาการเปลี่ยนตัวแบบผิดปกติ เขาเลยสังเกตว่าสัตว์ของเขาเนี่ยได้ไปทานเมล็ดกาแฟเข้าให้ สัตว์ที่กินเมล็ดกาแฟเข้าไป คือสัตว์อะไร
ตัดวัวไป
วูดแหละวูด
เลือกเลือกหรือตัดตัดหรือเลือก
เลือก
เลือกตอบว่า อูฐ หรือ
เฮ้ย
อูด
ตอบดังฟังชัดว่า
อูด
โอเคตอบไปแล้วนะครับว่าใช่อูฐหรือไม่ครับ
สำหรับคำตอบนะครับ สัตว์ของนายคาบี้ที่กินเมล็ดกาแฟเข้าไป คือ แพะครับผม
โอ้ ไม่มีใคร
จี
ผมบอก
เดาข้อนี้
ยอน
แล้วว่าอูฐไม่ใช่
เลย
มองตาผมสิพี่
แกบอกเขาว่าม้าแล้ววัวฉันอยากจะได้ยิน คนคนคนอย่ามาเตียในรายการนี่แต่พูดถึงจียอนเขาก็วิเคราะห์เก่งนะเขามาอูฐกับแพะแล้วนะ
ใช่ฮะ
อื
เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าอาหรับมันอูฐน่าจะเยอะกว่าใช่ไหม
ม ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม ไม่เป็นไรยังเหลือ สามพัน ยังตามทันเดี๋ยวกลับมานะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าต๊อบจ้ามาแล้วนะครับของต๊อบนี่เก่งมากเลยนำอยู่คนเดียว สามพัน
ครับผม
อันนี้อย่าพลาดนะเข้ารอบทันทีถ้าข้อนี้ไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
มาครับของต๊อบครับหมุนเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นั่นมีคุณโต้งนะครับคุณแพรคุณโจมคุณไมค์เป็นไงบ้างถูกโฉลกใครบ้าง
ครับ ถูกโฉลกคุณแพรแต่ว่าดูทางคุณแพรเนี่ยจะปาร์ตี้เก่งน้องมายโง่เฮงดูพูดมากฮะไม่น่าเอา
นี่มันโดนเขาด่า
ขอเลือกน้องโจมแล้วกันฮะ
ทำไมทำไมเลือกโจม
ชื่อแปลกดีไม่เคยได้ยินนะฮะ
อ่าโจมครับแนะนำตัวครับ
พี่ก็โจมจะตอบทำไม
สวัสดีครับ ชื่อโจมครับ ชอบกินมาม่าครับ
อ๋อชอบกินมาม่า
บอกแค่นั้น บอกว่าแค่
ชอบกินมาม่า
ชอบกินมาม่าข้อนี้นะครับ
ครับ
ถ้าตอบถูกเข้ารอบเลยนะ ถ้าไม่มั่นใจมีโอกาสเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งครับ
งั้นเอาน้องพูดมากแล้วกันฮะ
เปลี่ยนนะ
ครับอ่า
อ่ะคุณไมค์แนะนำตัวหน่อยพูดมากจริงไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อมายนะฮะตอนนี้เป็นพนักงานอ่าบริษัทเอกชนที่หนึ่งงานอดิเรกเป็นคนชอบร้องเพลงอะ
ร้องเพลงต้องร้องนิวจิ๋วแน่ๆเลยสไตล์นี้มาลายแครี่บิยอนเซ่หรือเปล่านะ
ชอบร้องเพลงด้วย เออหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะถามแนวแนวนี้หรือเปล่า
อ่าโอเคครับ
แต่เปลี่ยนไม่ได้แล้วอยู่ที่ว่าจะลงเดิมพันเท่าไหร่นะครับ
ครับ สองพันครับ
อ่าเอาสองพันเลยนะโอ้คนนี้ใจถึงมากถ้าตอบข้อนี้ถูก
ปึ๊บ สองพันเลยฮะ
ห้าพัน เข้ารอบไปรอเลยแต่ว่าถ้าตอบผิดต้องมีลุ้นอีกนะครับขอคำถามครับ
ครับ
คำถามมาจากเพลงท่อนนี้ค่ะ ใครจะรู้ ใครจะเห็น ใครจะเป็น จะเห็นใจ ใครจะมา คิดจริงใจ ผ่านเลยไป ผ่านเลยไปเป็นประเทศอะไรคะเออ
ผ่านเลยไปเป็นประเทศอะไรดูซิตัวเลือกคือ
อ่า
เมียนมาหรือเปล่า หรือจะเป็นลาว หรือจะเป็นกัมพูชา
ครับ
หรือจะเป็นเวียดนาม
อ่า
อันไหนที่คิดว่าไม่น่าจะใช่ตัดออกก่อนไหมครับ
เวียดนามฮะ
อย่าพี่อย่าพูดงั้นผมคิดอยู่ในใจเลยว่าเวียดนามนะ
อ่า ทำไมอะทำไม
เพราะมันเขตติดต่อนะพี่
อ๋อเหรอเหรอ
มันอยู่สามเหลี่ยมทองคำ
ไม่อยาก
เอ้ยแล้วแต่พี่แล้วแต่พี่เลย
คิดว่าเวียดนามไม่ใช่อันไหนไม่ใช่อีก
อ่า เมียนมาฮะ
อ่าเมียนมาตัดไปทำไมทำไมทำไมตัดเมียนมา
เมียนมาถัดไป รู้สึกว่าเท่าที่ผมจำได้ครับผมเคยไปเที่ยวเชียงคาน
ครับ เออ
แล้วพักอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย
เออ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
พอถัดจากแม่น้ำโขงไปปุ๊บไปลาวแล้วขอตอบข้อสองครับอาครับ
ก็คือประเทศ
จังประเทศลาว
โอ้ย
ลาวนะครับผ่านจังหวัดเลยไปใช่ประเทศลาวหรือไม่ครับ
เฉลยนะคะประเทศลาวค่ะ
เย้ ตอนนี้เราเข้ารอบไปแล้วนะครับคุณต๊อบนะครับโอเค
เห็นแววตั้งแต่เจอหน้าว่าเข้ารอบแน่ๆ
นี่แล้วหน้าของจียอนอ่ะ
วัดใจกัน
ถ้าคุณตอบถูกคุณเข้ารอบไปเลยแต่ถ้าตอบผิดเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าเขาจะเป็นยังไง เข้าใจนะอ่ะ
โอเคเข้าใจครับ
พร้อมแล้วของนายมาเลยหมุนเล
ไป
ย
ต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเลยไปอีกหรือเปล่าอ้าว
มีน้องบอมนะฮะน้องแอนน้องดอชแล้วก็ตุ๊กติ๊ก
หน้า คือ ผมเลือกคุณตุ๊กติ๊ก
อ่า
อ่าขอเหตุผล
ชื่อเหมือนเมียผมที่บ้าน
มีเมียแล้วเหรอ
เมียเก่าเลิกแล้วพี่
แล้วมีผัวยังมีผัวยัง
แล้วแล้วตอนนี้ได้ผัว
ได้ผัวแทน อะไรพี่เนี่ย
คุณตุ๊กติ๊กแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กติ๊กค่ะ มาจากจังหวัดประจวบ ชอบหมีพูห์มากเลยค่ะ
ลงเดิมพันอะไรไม่ได้แล้วนอกจาก สามพัน คะแนนที่เหลืออยู่เชิญครับ
ครับผม ครับ
ถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยถ้าตอบผิดไปลุ้นกับจียอนครับ
ครับ ครับผม
ขอคำถามยากๆมาเลยครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตุ๊กติ๊กชอบหมีพูห์ค่ะ เลยอยากถามว่าป่าที่หมีพูห์และเพื่อนๆอยู่ ชื่อว่าป่าอะไรคะ
อันนี้ไม่รู้จริงไม่สามารถช่วยได้จริง
ป่าที่หมีภูอยู่ ป่าที่หมีภูและเพื่อนๆอาศัยอยู่มีชื่อว่าอะไรป่าร้อยเอเคอร์อืมขนาดกำลังพอดีหรือจะเป็นป่านอตติงแฮม
ๆเออ
หรือจะเป็นป่าอเมซอน
อันนี้เลยใช่เลยปลาอเม
หรือเป็นอันสุดท้ายเลยป่าเดียวกัน
ต้องผัดกันแน่เลย
อันไหนที่คิดว่าไม่ใช่ตัดไปก่อน
ข้อข้อหนึ่ง
อันหนึ่งคิดว่าไม่ใช่เหรอ
กับสี่นะไม่ใช่
ป่าร้อยเอเคอร์กับป่าเดียวกันตัดไป
พอผมบอกตัดสองข้อนี้พี่จียอนทำหน้า
อืม
เหมือนแบบ
พลาดแล้วล่ะ
ทำไมตัดทำไมวะ
ก็เลือกป่าเดียวกันไปเลย
ตอบก่อน
ตอบป่าเดียวกันไปเลยอ่ะ
มาตัดไปแล้วไง ผม เลือก ป่า ป่า
เดียวกัน
ไม่ใช่
เดี๋ยวที่ นอตติงแฮม
ป่านอตติงแฮมใช่หรือไม่ครับ
ค่ะและคำตอบนะคะ ป่าที่หมีภูและเพื่อนๆอาศัยอยู่ก็คือ ป่าร้อยเอเคอร์ค่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมผมบอกแล้วทำไมไม่เชื่อ
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าไม่รู้ก็เดาง่าย
แต่ที่แน่นอนตอนนี้นะครับมีโอกาสตกรอบเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอกาสของหนูกลับมาแล้วนะครับถ้าข้อนี้จียอนตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับขอให้เจอข้อที่หนูตอบได้นะครับ
ค่ะ
ของจียอนครับมาครับพร้อมแล้วหมุนเลย มาแล้วสี่ท่านนี้มีคุณตุ๊กตาคุณแจงคุณชิวแล้วก็คุณกอล์ฟ
ค่ะ เอา พี่ แจงใช่ค่ะพี่แจงละกัน
อ่ะคุณแจงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงค่ะ เป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ
อ่าชอบค่ะเป็น
แดจังกึม
ทำรายการอาหารอยู่แล้ว
เป็นพี่เป็นพิธีกรอาหารพิธีกรรายการอาหารใช่ใช
อ๋อเหรอ เอาว่าอย่างนี้ถูกทางเลย
่
สามพัน คะแนนที่เหลืออยู่เชิญครับเกี่ยวกับอาหารหรือไม่คำถามนี้ถ้าตอบถูกเข้ารอบเลยครับขอคำถามครับ
คำถามของแจงนะคะ ถามว่า ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์สูตรเจ เด็กสมบูรณ์ใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีขาวนะตาเด็กสมบูรณ์ที่เป็นเด็กอ้วนๆนะ
ค่ะ
เด็กคนนั้นเนี่ยใส่เสื้อสีอะไรมีสีเหลือง สีแดงสีขาว หรือจะเป็นสีลายเหลืองแดงสีสองสีด้วยออกไหมคะสองสี
ทำไมนึกไม่ออก แต่จริงๆแล้วเด็กสมบูรณ์เด็กเด็กคนนี้ไม่ใส่เสื้อไม่ใช่เหรอ
อ่า ใส่เขาใส่เขาใส่เขาใส่
ขาวขาว
ตอบว่าสี
เหลืองเหลือง
เหมือนแบบ
เอายังไง
ตอบแล้วดูดูสีหน้านายใช่ไหมอยากตอบแล้วดูสีหน้าเขาใช่ไหม
เออเหลืองเหลือง ขาวขาวเหมือนกันแม่
โอ้ยกลัวหน้าหลุดสิ
นาย นาย อย่าทำแบบนี้กับพี่
อืมตอบครับ
เรื่องค่ะ
เหลือง
ตอบแล้วนะครับว่าสีเหลืองนะครับถ้าเป็นนายตอบนายจะตอบสีอะไรครับ
เรื่องไหมคะ
ผมก็จะตอบสีเหลือง
แต่ถ้าถ้าออกมาแบบแดงหรือเขาเธอตาย
มีอย่างนี้เลยเหรอ
ชอบ
โธ่
ใช่สีเหลืองหรือไม่ข้อตัดสินครับ
และไม่ว่าซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์สูตรไหนนะคะ เด็กสมบูรณ์ใส่เสื้อสี แดงค่ะ
แดงแดงอ๋อนางเป็นคนจีนไงอ่ะ
มันคือสีแดงอ่ะเสียดายจังเลยอ่ะ
โอ้
พี่แขกผมผมผมก็คิดว่าสีเหลือง
คิดว่าสีเหลืองเหมือนกันเหรอ
ใช่ฮะแต่ผมคิดว่าสีแดง
ไม่ต้องเลย
และเป็นสีที่จียอนไม่เลือกเลยอ่ะ
เมื่อกี้แกล้งนาย ก็เลยก็เลยเหมือนจะ
โถนางรู้จักเวรกรรมนะไม่หรอกไม่เกี่ยวหรอกอ่ะวันนี้สนุกสนานมากเลยอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะน้องจียอนมากๆนะครับคำซาบิดา
เวรกรรม
คำซาบิดาฮันโกชันเทโบพันธาลีโอ้ย